ท่ามกลางอากาศติดลบ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ตอนนี้จอดไว้ที่จุดพักรถ เพื่อที่จะโอ้ยลื่น เพื่อที่จะทุบน้ำแข็งออก แล้วก็ใส่น้ำยากันแข็งครับ เพื่อไม่อยากแข็งในวันนี้นะ เป็นวันเอ่อเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย จะหารถมาช่วยเหลือยากแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แพงนะฮะ ก่อนอื่นเคลียร์ไฟท้ายก่อนครับ ชาวบ้านเขาจะมองไม่เห็นนะโอ้ย โคตรหนาวครับ ดูดิ โอ้ย ใส่น้ำยากันแข็งครับ อันนี้ก็ช่วยกันน้ำมันเป็นเจล หล่อลื่นลูกสูบ กันสารคาร์บอนเบลอัพ แล้วก็รีมูฟแยกน้ำออกจากน้ำมันนะฮะ โอ้ยมือไม้แข็ง ใครบอกเมืองหนาวสบายทุกคน กว่าจะได้เงินแต่ละบาท แต่เหงื่อไม่ไหล ไข่ไม่ย้อยนะ เพราะแม่งหนาวใส่เพิ่มอีกสักหน่อยสภาพอากาศแย่มากครับ ถนนก็แย่นะ มองไม่เห็นเลย แต่ว่าก็วิ่งมาได้ สี่ร้อย โลแล้วนะ วันนี้ ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ ทำความเร็วได้ เป็นบางช่วงถ้ามันมองไม่เห็นก็ช้าลงกันนะครับพูดไม่ไหว มือไม้แข็ง ดูบรรยากาศนะ ถนน กองเป็นน้ำแข็ง ไปให้รอดนะลูกชาย อีกวันสองวันก็ดีขึ้นแล้ว ไปครับออกเดินทางต่อ มั่นใจว่ายางยังปกติดี เพราะว่า ถ้าเราไม่เช็คดูดีเวลาจอดเนี่ยผมจะไม่ดึงหางบางคนดึงล้อล็อกครับ ถ้าไม่บิดหัวมองว่าล้อหมุนตามเนี่ยเมื่อไหร่มันเหยียบพื้นปุ๊บ เราอาจจะไม่รู้สึกมันจะลากไปครับและยางเราเนี่ยจะโลนและแตกหมดทั้งหมดครับ เมื่อกี้ผ่านมาก็เห็นนะได้เปลี่ยนยกเซตเลยฮะ เพราะว่ายางแข็ง บางทีจอดแป๊บเดียว กาดเกิดขึ้นได้ครับเวลาออกตัวผมจะบิดหัวมองซ้ายมองขวาว่ายางพวกนี้หมุนตามหมด ไม่มีอะไรล็อก เพราะว่าเราวิ่งมาร้อนๆจอดแป๊บเดียวเนี่ย ดำเบรกเย็นครับ เย็นเสร็จล็อกติดกัน ไปครับหนาวไม่ไหวแล้ว โหลดแข็ง ผมคนถามว่าในรถอุ่นไหม อุ่นมากครับ เปิดแอร์อุ่นไว้นะ หนาวเว้ย ไปให้ออกเดินทางต่อก่อนที่ฟ้าจะมืดแล้วจะมองลำบาก